เรื่องของไอ้บอยตอนนี้ข่าวมันแพร่สะพัดออกมาละ ว่าฮุนเซนเนี่ยสั่งจับตาไอ้บอยละ เพราะว่ากังวลว่าจะซ้ำรอยอี วรรณมรณาเพราะตอนนี้ไอ้บอยเนี่ยเริ่มดังละเราเริ่มมีบทบาทคือฮุนเซนจะไม่ค่อยชอบ จะไม่ชอบคนที่ขึ้นมามีบทบาทแล้วก็ชักนำทางความคิดคนเขมรได้ เข้าใจป่ะ ชักนำทางความคิดคนเขมรได้ คือ คนที่จะชักนำความคิดทางเขมรทางเขมรเนี่ยต้องอวยฮุนเซนเท่านั้น เข้าใจป่ะฮุนเซนถึงจะชอบแต่ไอ้บอยเนี่ย ไอ้บอยเนี่ยมันมีความคิดเป็นของตนเอง มันมีความคิดเป็นของตนเอง จิตใต้สำนึกของมันเคยด่าฮุนเซน เสียหมามาแล้ว <coughs> บอกว่าฮุนเซนเนี่ยเป็นพวกขี้โม้ตระกูลฮุนเนี่ยเป็นคนขี้โม้ ไม่สามารถบริหารประเทศได้ตามที่พูดเอาไว้ การสู้รบตามแนวชายแดนต่างๆฮุนเซนก็ขี้โม้ นะ ทำให้เขมรเนี่ยเสียดินแดนมันอ้างนะโดนไทยยึดคืนภูมะเขือโดนยึดคืนปราสาทตาเมือนธม ไอ้บอยเป็นคนบอกว่าไอ้ฮุนเซนเนี่ยขี้โม้ โอเคนะ นั่นคือการพูดครั้งแรกที่มันเป็นการพูดอย่างจริงใจของมันนะครับเพราะฉะนั้นตัวของไอ้บอยคนนี้มันมีความคิดจิตใต้สำนึกว่ามันไม่ชอบฮุนเซน มันแค่รอจังหวะเพราะมันเป็นพวกลิ้นสองแฉกนกสองหัวมันแค่รอโอกาสเท่านั้น แต่ในขณะที่ไอ้บอยกำลังปลุกระดมคนเขมรเนี่ยนะครับดิสเครดิตความน่าเชื่อถือของฮุนเซนอยู่ตลอดเวลา มันก็เห็นว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้มีรุ่นพี่มัน ก็คือนางวรรณมรณา ทรงเดียวแบบไอ้บอยนี่แหละด่าคนไทย ด่าคนไทยด่าคนไทยด่าคนไทยแบบอีวรรณมรณาเลย นะครับ แล้วมันก็เห็นว่าอีเอ่อพออีวรรณมรณาเนี่ย มันเริ่มโด่งดังขึ้น มีคนติดตามยกให้เป็นแม่ทัพหญิงมีคนติดตามหลายแสนหลายล้านคน พอมัน มีบทบาทมากขึ้น ฮุนเซนเก็บปล่อยเอาไว้ไม่ได้ เพราะว่ามันชักนำทางความคิดได้แล้วไง แล้วเบื้องลึกของวรรณมรณาก็ไม่ชอบฮุนเซน ฮุนเซนมันรู้ว่าใครชอบมันไม่ชอบมันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลย จับอุ้มอีวรรณมรณายัดข้อกล่าวหา เข้าคุกไม่นับรวมไปถึงไอ้เมียซาร่านักข่าวไม่นับรวมไปถึง ไอ้นักข่าวเขมรสองคนซึ่งถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะไม่ว่าเมียซาร่า นักข่าวเขมรอีกสองคนหรือวรรณมรณาที่โดนจับหายไปเนี่ยนะครับลูกเมียร้องห่มร้องไห้เนี่ยไอ้พวกนี้เป็นคนพวกด่าใครเก่งหมดเลยนะ ด่าใครเก่งหมดเลยนะ ด่าประเทศไทยเก่งหมดด่าคนไทยเก่งหมด แล้วคนเขมรก็ยกยอชื่นชม มันจะดังไงเข้าใจไหม ฮุนเซนปล่อยให้คนที่คนที่ไม่ชอบฮุนเซน ดังไม่ได้ อ่ะชัดเจนนะ ฮุนเซนปล่อยให้คนที่ไม่ชอบฮุนเซนดังไม่ได้ เพราะจะเป็นอันตราย ต่อการปกครองในระยะยาวมันจะเหมือนปลวกกินเรือนมันจะเหมือนกัดเซาะบ่อนทำลายเพราะไอ้พวกนี้จิตใต้สำนึกมันเนี่ยมันไม่ชอบฮุนเซนเพียงแต่ว่ามันไม่กล้า ทีนี้พอไอ้บอยเนี่ยนะไอ้บอยเนี่ยมันเห็น วรรณมรณาโดนจับมันเห็นเมียซาร่าโดนจับมันเห็นนักข่าวอีกสองคนโดนจับ มันก็พยายามจะออกมาพูดเหมือนกับด่าประเทศไทยด่าคนไทยตอบโต้ประเทศไทยเพื่อช่วยคนเขมร เพื่อช่วยคนเขมร นะเพื่อช่วยคนเขมรแล้วก็เลิกพูดด่าฮุนเซน เลิกพูดด่าฮุนเซนเพราะมันพลิกลิ้นต้องการเอาตัวรอด โดยการด่าคนไทย แต่ตามรายงานที่ผมได้รับมาเนี่ยฮุนเซนสั่งจับตามองเป็นที่เรียบร้อย เพราะฮุนเซนผ่านการสู้รบมาอย่างยาวนาน ฮุนเซนรู้ ว่าไอ้บอยเนี่ย ว่าไอ้บอยเนี่ยจิตใต้สำนึกมันไม่ชอบฮุนเซน ฮุนเซนรู้ แล้วตอนนี้ไอ้บอยชักจะมีบทบาทเยอะละ สื่อไทยเอามานำเสนอคนเขมรชอบมากยกให้เป็นวีรบุรุษยกให้เป็นฮีโร่ ถ้า ปล่อยให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไอ้บอยก็จะยิ่งมีบทบาทยากต่อการปกครองในอนาคต เพราะจิตใต้สำนึกของไอ้บอยไม่ชอบฮุนเซน เพียงแต่ว่าวันนี้ยังไม่กล้าด่าฮุนเซน แบบเต็มปากเต็มคำเหมือนกับที่เคยทำมา เพราะคลิปที่เคยด่าฮุนเซนไอ้บอยก็ลบไปแล้ว เพราะฉะนั้นชะตากรรมของไอ้ฮุนไอ้ของไอ้บอยนี่คือห้าสิบห้าสิบช่วยบอกมันด้วยมันชอบเอาคลิปของผมไปพูดไอ้บอยมันเอาคลิปของผมไปแหละยุคนชนข่าวอีซี่ยุคนเนี่ย เอาคลิปของผมไปพูดช่วยบอกไอ้บอยด้วยนะชะตากรรมมันห้าสิบห้าสิบ และช่วยไอ้บอกไอ้บอยมาแก้ข่าวด้วย ที่ไอ้บอยเนี่ยไปด่าฮุนเซนไอ้บอยไปโจมตีฮุนเซน ดิสเครดิตตระกูลฮุนเซน ว่าไม่มีความน่าเชื่อถือ นะครับ ว่าไม่มีความน่าเชื่อถือนะครับบอกว่าฮุนเซนน่ะขี้โม้ บอกว่าฮุนเซนเนี่ยนะครับ ไม่สามารถทำได้จริงตามที่สู้รบ ไอ้บอยกำลังเป็นภัยเซาะกร่อนบ่อนทำลายฮุนเซน เพราะฉะนั้นชะตากรรมของไอ้บอยตอนนี้ห้าสิบห้าสิบ อยู่ที่อารมณ์และทรงผมของฮุนเซนล้วนๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยการที่ไอ้บอยออกมาพูดเยอะๆเนี่ย ดี ให้มันออกมาพูดเยอะๆออกมาพูดเยอะๆเพราะมันกำลังหลงกลเข้าไป ในสิ่งที่มันจะเจอจุดจบก็คือแบบวรรณมรณา มึงคิดว่าฮุนเซนลืมมึงเหรอ นะมึงคิดว่าฮุนเซนลืมมึงเหรอที่มึงไปด่าฮุนเซนน่ะ ไม่ลืม เขาแค่อยากไม่เขาแค่ไม่อยากไปเปลืองไม่อยากไปสนใจไอ้พวกหมาตัวเล็กตัวน้อยเขาไม่อยากไปสนใจนะครับ เขา แต่เขาจะเริ่มไม่ไม่ได้ละเพราะว่ามึงชักเยอะละ มึงเริ่มมีดังละคนเขมรเริ่มตามมึงละพอมึงเริ่มดังคนเขมรเริ่มตามเหมือนวรรณมรณา เดี๋ยวมึงจะปีกกล้าขาแข็งมึงจะไปล้างสมองคนเขมร จะไม่เป็นไปตามที่ฮุนเซนต้องการ เพราะฉะนั้น มันก็ต้องตัดไฟแต่ต้นลมมึงน่าจะเป็นรายต่อไป นะกูทำนายได้เลยมึงด่าคนไทยเยอะๆให้คนเขมรตามมึงเยอะๆให้คนเขมรตามมึงเยอะๆให้คนมา ชื่นชมยกย่องมึงเยอะๆติดตามเยอะๆพอติดตามเยอะๆเนี่ยในภาษาการปกครองเนี่ยคนที่ปกครองแบบเผด็จการเขาจะหมายหัวละเฮ้ยนี่ดังเกินไปละ ไอ้นี่พูดเยอะไปละ ไอ้นี่มีบทเยอะไปละ ต้องเอาลงต้องเอาไปเก็บ เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็จะเป็นเหมือนไอ้พรพันนามันก็จะเป็นเหมือนไอ้สมรังสี ซึ่งสุดท้ายก็จะมาแหวงกัดฮุนเซนเหมือนเดิมเพราะอะไรครับเพราะไอ้จิตใต้สำนึกของไอ้บอยมันไม่ชอบฮุนเซนอยู่แล้ว มันแค่รอเวลา คือคนเวลามันดังอ่ะมันดังมันมี power มันมีคนติดตามเยอะมันมีปากมีเสียงได้เนี่ย นะแล้วมันอยู่ในฝ่ายที่ไม่ชอบเราอ่ะ ถ้าเป็นเผด็จการเขาจะเก็บเอาไว้ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้บอยเนี่ยก็จะมีโอกาสเดินตามรอยสมรังสี เดินตามรอยวรรณมรณาเดินตามพรพันนาเดินตามนักเคลื่อนไหวต่างๆที่ต้อง หนีตายหัวซุกหัวซุนไปอยู่ต่างประเทศเข้าใจไหม นี่ผม เป็นข่าวสะพัดเป็นรายงานข่าวที่ชัดเจนจริงใจตรงไปตรงมาแล้วนะครับนะจะบอกไอ้บอยไปก่อนเพื่อไอ้บอยมันรู้ตัวให้ไอ้บอยมันไหวตัวทันเตรียมตัวมึงไม่ต้องกูมาด่าหรอกนะไม่มีประโยชน์หรอกนะกูไม่ได้สนใจอยู่แล้วไม่ได้ให้ราคาอยู่แล้วเพียงแต่ว่ารำคาญ เพียงแต่ว่ารำคาญว่าไอ้ ไอ้ชอบพูดเป็นภาษาไทยอ่ะนะคือพวกมึงมึงพวกมึงเอาบอกเขาว่าอะไร Don't Thai to me ใช่ไหม Don't Thai to me แต่มึงก็เสือกพูดภาษาไทยโคตรย้อนแย้งเลยบอก Don't Thai to me อย่ามาไทยใส่ฉัน แต่เสือกพูดภาษาไทย นะครับส่วนไอ้คำพูดคำจาต่างๆเนี่ยผมไม่ได้วิเคราะห์ไปในทางว่าไอ้บอยมันรู้มากไม่รู้มากนะครับ มันพยายามสร้างตัวเองขึ้นมาให้มีบทบาทคนเขมรกำลังชอบมันอยู่ แต่หารู้ไหมว่าฮุนเซนส่ง บี เอช คิว เนี่ยไปจับตาดูแล้ว เพราะไอ้บอยมันด่าฮุนเซนเอาไว้ คนที่มันเคยด่าฮุนเซนเอาไว้เนี่ยจิตใต้สำนึกมันไม่ชอบฮุนเซน ไม่ชอบ มันก็เหมือนไอ้สมรังสีเหมือนพรพันนาเหมือนกับไอ้สอนดารา ที่รอวันจะ ปลดแอกจากฮุนเซน รอเหมือนกันแต่สังเกตไหมไม่ว่าไอ้สมรังสีพรพันนาสอนดารามันก็ด่าไทยเหมือนกัน ก็เหมือนไอ้บอยนี่แหละ ก็ด่าไทยเหมือนกัน แต่สุดท้ายไม่โดนจับเข้าคุกก็ต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศรอดูชะตากรรมของไอ้บอยที่กำลังปากดีอยู่ณขณะนี้ได้เลยครับ